อุ้ย orange juice.
ทำอะไร
ทำ orange juice.
เอาเทก่อนเนี่ยหนูจะเอานั้นออกสิ เอานี้ใส่แล้วก็เออเทออกเท
เทออก อุ้ย
อืมคั้นน้ำส้มกินเองอะ เอาลองดูหวานหรือเปรี้ยว
ไม่ ไม่เปรี้ยวหวาน
ไม่เปรี้ยวหวาน เป็นไง
หวานมากมาก
อู้ยเอานอกมาเอาทริงกันอันเนี่ย
วิ วิตามินนะ
ป๊าดพุระ เป็นยังไง
แซ่บ